สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีตุลลัคนาตุล การทำนายจะมีทั้งหมด สาม part นะคะ คนโสดความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ Time Stamp จะอยู่ใต้ description อ่าใต้ description box แล้วก็คอมเมนต์ปักหมุดนะคะ มาเริ่มกันที่คนโสดเนาะ สถานการณ์ความรักคนโสดจะเป็นยังไงบ้างนะคะ Ace of Pentacles ค่ะ Queen of Pentacles สี่ดาบ Emperor แล้วก็ King of Cups นะคะ ในที่นี้ชาวธาตุดินและชาวธาตุน้ำค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลต่อสถานการณ์ความรักในฝั่งของคุณนะคะ มังกรพฤษภหรือกันย์มีนกรกฎหรือพิจิกที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะ ช่วงนี้นะคะใจของคุณเนี่ย เดี๋ยวจะมีคนเข้ามาทำให้คุณแอบหวั่นไหวนิดนึง แอบหวั่นไหวนิดนึงคนใหม่ๆเข้ามานะคะ จากที่คุณแบบรู้สึกว่าทุกอย่างมันนิ่ง มันนิ่ง มันเงียบนะคะ นิ่งแล้วก็เงียบมานานนะ จะมีคนเข้ามาละ แต่ หวั่นไหวในที่นี้ไม่ได้แบบว่าหุยหวั่นไหวเวอร์มากแบบตกหลุมรักเบอร์นั้นนะคะ แค่รู้สึกว่าใจมันสั่นๆ ใจมันมีความกระชุ่มกระชวยขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ และก็ที่เด่นอีกทีนึงก็คือชาวต่างชาติหรือคนที่อายุค่อนข้างต่างกันมากๆนะคะ อายุเยอะกว่าคุณมากๆ หรือน้อยกว่าคุณมากๆนั่นเอง ทีนี้เรามาดูฝั่งคนที่เข้ามากันบ้างนะคะ สถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไง เจ็ดเหรียญ Temperance นะคะแปดไม้เท้า Nine of Cups อืม Strength ก็ต้องบอกเลยว่าคนคนนี้ก็ มีตัวเลือกบ้างนะคะ มีตัวเลือกมีคนเข้ามาพูดคุย มีคนเข้ามาดูดูพูดคุยกำลังอยู่ในจุดของการแบบ ดูเพื่อที่จะตัดสินใจนะคะ ดูเพื่อที่จะตัดสินใจว่าคนไหนดีนะคะ ลองคงลองคุยลองดูลองอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วมีโอกาสที่จะได้เจอคนใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างเดินทางบ่อยนะคะ หรือเจอคนค่อนข้างเยอะนั่นเอง ขยายหน่อยค่ะ สถานการณ์ความรักเพิ่มเติมฝั่งคุณมือที่สาม แก้วตาดวงใจ เพ้อฝันนะคะ แล้วก็ introvert นะ คุณอาจจะชอบอยู่ในโลกของเอ่อของตัวเอง อยู่ในโลกส่วนตัวมานานนะคะ แล้วคุณก็แอบมีความกังวลนิดนึงว่าคนที่เข้ามาใหม่เนี่ย หรือคนที่เพิ่งเข้ามาในชีวิตคุณในช่วงนี้เนี่ย เขาจะมีแฟนอยู่แล้วหรือเปล่า เราไม่อยากเข้าไปเป็นมือที่สามของใครนะ เราก็กลัวว่าคนที่เข้ามาเนี่ย เอ่อ เขาจะมีแฟนเป็นตัวเป็นตนอยู่แล้วไหม เราไม่อยากทำ ในสิ่งที่แบบว่าไม่ดี หรือคุณแอบมีความกังวลที่จะเป็นมือที่สามของใคร นะคะ ฝั่งของเขาล่ะคะ ช่วยเหลือ ฝันร้าย โชคลาภนะคะ แล้วก็เดทชั่วนิรันดร์นะคะ เขารู้สึกว่า จริงๆแล้วตัวเขาอะเขาไม่ได้ต้องการที่จะไปเล่นกับหัวใจของใครหรอกนะ เขามีความ kindness หรือว่ามีความแบบ มีความรู้สึกที่แบบรู้สึกผิดชอบชั่วดีอ่ะ อืม นะคะ ดังนั้นถามว่าตัวเขามีใครเป็นตัวเป็นตนไหม ไม่มี แต่ก็มีตัวเลือกเข้ามาบ้างนะคะ มีตัวเลือกเข้ามาบ้าง และในช่วงนี้มีโอกาสที่เขาจะได้เจอคนที่ค่อนข้างถูกใจมากๆด้วยนะ อาจจะเป็นคุณก็ได้นะ เพราะได้เจอกันช่วงนี้พอดีนะคะ ต่อไปค่ะ เขาล่ะจะคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ สองถ้วย โอ้โห เพียงแค่ได้เจอ เพียงแค่ได้รู้จักเขาก็รู้สึกว่า ว้าวมากเลยอะ อาจจะเป็นคุณก็ได้นะ ที่เขารู้สึกว่า เหมือนเจอคนที่ถูกใจอะ เขารู้สึกว่ามันทัดใจมากเลยอะ ตั้งแต่ความรู้สึกแรกนะคะ ไม่ว่าจะได้เจอตัวจริง หรือว่า ได้มีการพูดคุยก็ตามนะคะ เขารู้สึกว่าตัวคุณมีเสน่ห์มากๆเลยอะ ทำให้เขาหวั่นไหวมากๆนะคะ แล้วก็เหมือนผีเสื้อบินในท้องเบาๆนะคะ อยากจะทำความรู้จัก อยากจะคุยกับคุณ เขารู้สึกว่าคุณดูมีแรงดึงดูดเป็นพิเศษนะคะ ฟังคุณรู้สึกยังไงกับเขานะคะ Queen of Cups หกเหรียญ Justice คุณ เอาจริงๆนะ เหมือนตัวคุณน่ะหวั่นไหวกับเขา แต่คุณอยากที่จะวางเขาไว้ในระดับของความเป็นเพื่อนไปก่อน นะคะ แบบชัดเจนนะ คุณไม่อยากที่จะแสดง เอ่อ ให้เขาได้เห็นถึงความรู้สึกเบื้องลึกข้างใน อยากจะแบบว่าค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ค่อยๆที่จะทำความรู้จักกันไป นะคะ แต่แนะนำ เอ่อ เหมือนไม่ใช่แนะนำสิ เหมือนแบบว่า การที่คุณคุยไปเรื่อยๆเนี่ย หรือวางเขาในระดับความเป็นเพื่อน แต่ใจของคุณนะคะ หรือความรู้สึกของคุณน่ะ จะเพิ่มมากขึ้นนะคะ จะเพิ่มมากขึ้นแก่คนคนนี้ ต่างคนต่างทัชใจซึ่งกันและกัน นะคะ บทสรุป Nine of Wands นะคะ ห้าเหรียญ The Fool คนโสดจะไม่ต้องเหงาอีกต่อไปนะคะ โอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ กำลังจะ เข้ามาและเป็นความสัมพันธ์ที่คุณไม่ต้องวิ่งตาม เป็นความสัมพันธ์ที่คุณไม่ต้องเหนื่อยวิ่งตาม แต่อย่างไรก็ไม่ต้องไม่ลืมที่จะ love yourself first นะคะ รักตัวเองก่อนทั้งคู่นะคะ มี passion ต่อกันเพียงแค่คุณ free yourself นะคะ หรือ the fool นะ มัน มัน มันเป็นความหมายเดียวกันนะคะ ปลดปล่อยตัวเองออกมานะคะ บางคนมีคนเข้ามาในช่วงนี้แต่คุณเลือกที่จะไม่เปิด แต่บางคนเลือกที่จะเปิดนะคะ ให้ passion นำทางเนาะ โอเค part คนโสดก็ประมาณนี้นะคะ ไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปค่ะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุย สถานการณ์ความรักฝั่งของคุณนะคะ แปดถ้วยค่ะ สิบไม้เท้านะคะ King of Pentacles The World แล้วก็สี่เหรียญนะคะ ชาวธาตุดินค่อนข้างมีอิทธิพลต่อสถานการณ์ความรักของคุณนะคะ มังกร พฤษภ หรือกันย์ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ คนที่อยู่ในสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ คุณมีความรู้สึกว่ามันมีความห่างเหินเกิดขึ้น มีความกดดันหนักอกหนักใจ มันมีความรู้สึกว่ามันหนักหน่วงนะคะ มันหนักหน่วงไปหมดในความสัมพันธ์นะคะ คุณอาจจะพบเจอว่าเขาคนนั้นมีอีกโลกหนึ่งนะคะ มีโลกอีกใบ มีตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งที่แบบ โลกอีกใบในที่นี้เนี่ยอาจจะแบบ ไม่ใช่โลกธรรมดา อาจจะเป็นโลกที่พิเศษ ที่เราไปไปรู้มานะคะ เหมือนจะจบแหละ ไม่จบแหละ เหมือนจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ แต่ใจเรายังรู้สึกว่า เรา มันเหมือนมันห่าง มันควรจะห่างแล้ว แต่ เรายังคงยึดติดนะคะ เหมือนบางความรู้สึกในใจเราอะ บวกกับสถานการณ์ มันทำให้เรายังต้องอยู่ตรงนี้ นะคะ อยู่ตรงนี้แบบหนักหน่วง แบบหน่วงหน่วง ฝั่งของเขาล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง หกดาบนะ มามาหายหาย มามาไปไป แอบชวนทะเลาะ แอบชวนหงุดหงิดนะคะ หรือว่าชอบแบบโมโหกลบเกลื่อน เวลาที่เราสื่อสารอะไร ใน ในใจของเราอะ สื่อสารอะไรที่เราอยากจะสื่อสารออกไป สื่อสารในสิ่งที่เราหน่วงใจ นะคะ เขาก็จะชอบโมโหกลบเกลื่อนใส่เรานะคะ เขาแอบมีอีโก้เล็กๆ แต่เป็นอีโก้แบบที่ ใช้ความรู้สึกมากกว่าใช้เหตุผลนะคะ และส่วนตัวเขาเองนะคะ สถานการณ์ของเขายังชอบแบบ เช็คเรตติ้งไปเรื่อยๆนะคะ เช็คเรตติ้งไปเรื่อยๆ แบบไปเรื่อยๆเลยอะ ยังไม่ได้มีความรู้สึกว่าอยากที่จะจริงจังกับใครในช่วงนี้นะคะ ขยายค่ะ พักผ่อนนะคะ ฝั่งคุณฝันดี เอ่อ reservation นะคะ แล้วก็ cost นะคะ โอเค คุณรู้สึกว่า มันนิ่งเกินไปนะความสัมพันธ์อะ มันนิ่งจนเงียบเลยอะ คุณรู้สึกว่ามันนิ่งจนมันไม่ได้เป็นความสงบสุขนะ แต่คุณอยากได้ความสงบสุขในความสัมพันธ์ หรือความสงบสุขในใจของคุณเองอะ เพื่อที่คุณจะได้นอนหลับได้ดีนะคะ บางคนอาจจะนอนไม่ค่อยหลับ เก็บไปคิดมากด้วยซ้ำ คุณอยากจะหาทางออกต่อไปว่าคุณจะไปทางไหนในความสัมพันธ์ ก็รักเขาแหละ ชอบเขาแหละนะคะ แต่ไม่มีความสุขอะ คุณอยากหาเส้นทางที่ดีที่สุดให้กับความสัมพันธ์หรือทางออกที่ดีที่สุดนะคะ ฝั่งของเขานะคะ หักดิบ เพ้อฝันนะคะ แก้วตาดวงใจ แล้วก็ฝันร้าย ตัวเขาก็มีอีกโลกหนึ่งที่เป็นโลก อีกใบ ที่ ที่พิเศษจริงๆนั่นแหละนะคะ แล้วก็อาจจะมีการหักดิบกับตัวเลือกบางตัวเลือกที่เขามีอยู่ แต่เขาก็ชอบสร้างภาพฝันนะคะ ให้กับคนคุยของเขาต่างๆ สร้างภาพฝันนู่นนั่นนี่ แต่ถามว่าทำได้ไหม ก็ทำไม่ได้อย่างที่พูดนะคะ ทีนี้ต่อไปค่ะ ความคิดความรู้สึกนะคะ ที่เขามีต่อคุณเป็นยังไงบ้าง ความคิดความรู้สึกนะคะ ไพ่พระขึ้นมา Chariot The Sun Lovers คนคนนี้มีแต่ความลุ่มหลง แล้วก็มีแต่ความเอาแต่ใจ ทุกอย่างจะต้องเป็นไปอย่างใจฉัน ทุกอย่างเธอจะต้องตามใจฉัน คนคุยหรือใครก็แล้วแต่ที่อยู่ในความสัมพันธ์จะต้องตามใจฉันนะคะ ฉันอยากได้อะไร ยังไง รู้สึกยังไง ฉันจะมาเมื่อไหร่ ฉันจะคุยเมื่อไหร่ เธอจะต้องเป็น เป็นความพร้อมให้แก่ฉันเมื่อฉันต้องการนะคะ ต้องการความรักนะ เขารู้สึกว่าคุณอะถ้าแบบตามใจเขาอะจะเป็นอะไรที่เลิศมากเลยนะ จะเป็นอะไรที่เพอร์เฟกต์มากเลยนะ เป็นงานรู้งานทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เขาก็ยังอยากที่จะไปต่อถ้าคุณประมาณว่าเชื่อฟังหรือว่า เอ่อ เอาใจเขาอะไรแบบเนี้ย เออ อาจจะเห็นแก่ตัวไปนิดนึงนะดูฝั่งเขาเนาะ ฝั่งคุณล่ะคะ รู้สึกยังไงกับเขาสามไม้เท้า การรอคอยอย่างคิดเยอะ คุณรอคอยมามากพอแล้วนะ คุณรอคอยเขามามากพอแล้วอะ จน จนรู้สึกว่ามันอยู่ในจุดที่เราต้องมานั่งคิดแล้วแหละว่าเราจะยังไงต่อไป หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ บางทีเราก็เหนื่อยกับความอีโก้ของเขา กับความ กับความแบบว่า อืม ความจุดยืนที่ ที่เหมือนจะเป็นผู้ใหญ่แต่ก็ไม่ใช่นะคะ จนบางทีเนี่ยช่วงปลายเดือนกว่าจะมีการรู้สึกบางอย่างที่แบบระเบิดออกมานะคะ หรือตัดสินใจบางอย่างแบบไม่ต้องคิดหน้าคิดหลังแล้วอะ อาจจะตัดสินใจจบจนแบบไม่ต้องมานั่งพะวงแล้วว่าฉันจะยังแคร์เขาอยู่ไหมหรือจะยังไงนะคะ หรือจะยังต้องการเขาอยู่ บทสรุปนะคะ High Priestess นะ เซนส์ของคุณบอกทุกอย่างแล้ว ความจริงทุกอย่างมันปรากฏขึ้นหมดแล้ว อยู่ที่เราจะเปิดตาขึ้นมามองไหมนะคะ เจ็บแต่จบอาจจะมีการตัดสินใจเปลี่ยนแปลงสถานะความสัมพันธ์นะคะ ความห่างเหินตรงนี้ เอ่อ การสองจิตสองใจตรงนี้อาจจะทำให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้นในช่วงของปลายเดือน เพื่อที่จะให้โอกาสความสัมพันธ์ของคุณได้เจอกับคนที่เขาจริงจังมากกว่าที่จะเข้ามาเล่นๆกับใจนั่นเองนะคะ โอเค พาร์ทคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของคนมีคู่ค่ะ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะคะ สถานการณ์ความรักในฝั่งของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะชาวตุล Magician ค่ะ สี่เหรียญ Hangman ทำทุกวิถีทาง ทำทุกอย่าง ด้วยความพยายามแล้วเอ่ย อะไรก็แล้วเอ่ยนะคะ แต่สถานการณ์ความรักก็ยังคงไปแบบเหนื่อยๆเหนื่อยๆนะคะ เหนื่อยๆ มีอะไรให้คิดเยอะ แล้วก็ยากที่จะ control นะคะ อยู่นอกเหนือการ control ซะส่วนใหญ่ อืม มีปัญหาในเรื่องของการสื่อสาร ความหึงหวงและการหันหลังนะคะ การหันหลังในที่นี้ยังไม่ได้เดินออกมาจากความสัมพันธ์ แต่เป็นการแบบต่างคนต่างอยู่ในโลกของตัวเอง ต่างคนต่างใช้ชีวิตของตัวเอง มากกว่าที่จะใช้ชีวิตกับความสัมพันธ์ มีความเบื่อหน่ายเกิดขึ้น มีความเซ็ง มีความแบบรู้สึกว่าไม่รู้จะคุยอะไรนะคะ คุยกันก็มีประเด็น แล้วไม่รู้ว่าจะต้องคุยอะไรนะคะ ฝั่งของเขาล่ะคะ ห้าเหรียญ เหนื่อย Page of Pentacles Page of Cups The Moon แล้วก็ Judgment นะคะ โอเค ธาตุน้ำค่อนข้างเด่นเลยนะคะ ธาตุน้ำ ธาตุดิน มังกร พฤษภหรือกันย์นะคะ มีนกรกฎหรือพิจิกที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ เขาเป็นฟีลเหนื่อยๆอะ เหนื่อยๆเหนื่อยๆ อาจจะไม่สบาย อาจจะเหนื่อยในความสัมพันธ์ หรือเหนื่อยจากงาน หรือเหนื่อยจากอะไรก็แล้วแต่ ทำให้ความรู้ อ่า มันส่งผลต่อสถานการณ์ที่ทำให้รู้สึกว่า อืม มันไม่มีอารมณ์ที่จะคุย ทุกอย่างมันดูดิ่งดิ่งดาวดาวหม่นหม่น คลุมเครืออารมณ์แบบว่าดูไม่จอยกับอะไรเลยนะคะ ดูไม่จอยกับอะไร ดูหม่นหม่น ดูซึมซึมเศร้าๆ ดู energy มีแนวลบค่อนข้างเยอะนะคะ ในฝั่งของเขานะ อ่ะ ขยายนะคะ ของคุณคือการสูญเสียเพื่อนนะคะ ขอโทษ แล้วก็วิญญาณ รู้สึกว่ามันอาจจะถึงจุดที่สูญเสียหรือเปล่า อืม หรือเราอาจจะรู้สึกกันเหลือแค่เพียงเพื่อนกัน ไม่ได้รู้สึกเป็นคนรักเหมือนเดิมนะคะ ฉันรู้สึกขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ฉันพยายามเต็มที่แล้วอะนะคะ ฉันพยายามเต็มที่แล้ว ฝั่งของเขาล่ะคะ โชคลาภ เดท หรือว่าสิ่งที่ฉันพยายามมาในความสัมพันธ์ สิ่งที่ฉันมองว่ามันจะสำเร็จไปต่อ มันจะจบลงแล้วหรอ ฉันรู้สึกว่าฉันโชคดีมากที่มีเธอ ประมาณว่าเขาโชคดีมากที่มีเธอ มีคุณอะไรประมาณเนี้ยนะคะ แต่ความโชคดีหรือความรู้สึกนั้นมันจะไม่มีแล้วหรอ หรือยังไง ฉันจะต้องทำยังไงหรอ หรือฉันต้องหาเหตุผล หาหลักฐาน หาว่าใครเป็นคนผิดหรอ หรือ หรือหาแบบว่าจุดต้นตอของปัญหา แล้วมันจะอยู่ที่ใครล่ะ อืม ต่อไปนะคะ ความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเป็นยังไงบ้าง Nine of Cups The Sun แปดถ้วย ความรักที่เคยมีให้กลับจืดจางลง Take action ที่เขารอดูจากคุณ ก็ดูจืดจางลง ดูห่างไป ดูถดถอยลงไปอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งเขารู้สึกว่าเขาอยากจะคุยกับคุณแบบเป็นการเป็นงานนะ แต่พอคุยแล้วก็มันดันมีความดราม่า มันดันมีความคุยกันแล้วไม่เข้าใจกัน มีปัญหาในเรื่องของการสื่อสาร ก็เลยไม่ได้ ไม่ได้เคลียร์กันอย่างชัดเจน ไม่ได้เคลียร์กันอย่างแบบ อย่างแบบมีเหตุมีผลอย่าง อย่างแบบ อย่างเป็นรูปธรรม อย่างเป็นแบบ เป็นการเป็นงานสักทีอะนะคะ คุณล่ะคะรู้สึกยังไงกับเขาบ้าง เก้าเหรียญ คุณรู้สึกว่าเขาเติมเต็มคุณได้ไม่เหมือนเดิมอะ ไม่มีไพ่ถ้วยเลยเหรอ ไม่มีไพ่ถ้วยเลย นะคะ เติมเต็มได้ไม่เหมือนเดิม เขาดู ดูแข็ง ดูตึง ดู ดู control ความสัมพันธ์ไปหมดเลยนะคะ แล้วคุณรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้มันทำให้คุณยิ่งมั่นใจเลยว่าความสัมพันธ์หรือสถานการณ์ความรักมันไม่ได้อยู่ในจุดของความรักเป็นแฟนอาจจะอยู่ในจุดของความเคยชินของการอยู่ด้วยกันแบบเคยชินมากกว่าหลายๆอย่างมันเปลี่ยนไปในความรู้สึกของคุณนะคะ ไปต่อกันที่บทสรุป บทสรุปนะคะ ห้าเหรียญค่ะ Judgment นะคะ ความเหนื่อยอาจจะต้องถึงที่จะต้องปล่อยกันไป แต่ปล่อยในที่นี้คือปล่อยกันไปทางความรู้สึก ปล่อยวางกันทางความรู้สึกอาจจะให้สเปซต่างคนต่างอยู่ในที่ของตัวเองได้คิดทบทวนนะคะ พอคุยกันหรือสื่อสารกันก็จะมีการทะเลาะกัน หรือมันหงุดหงิดในใจนะคะ ไพ่บอกว่าให้เราได้เคลียร์ energy ลบก่อน เพราะในใจของแต่ละคนมันมี energy ลบอยู่มากนะคะ พอมี energy ลบมีอคติต่อกันน่ะ เวลามาคุยกันมันก็จะมองที่อคติต่อกันมากกว่าจะมองกันที่เหตุและผลหรือสิ่งที่จะต้องการสื่อสารหรือสิ่งที่ต้องการจริงๆนะคะ โอเคค่ะ คลิปของตุลก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ